เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันอังคารที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินต้องเหน็ดเหนื่อยเพื่อผู้อื่นเสมอควรทำบุญถวายสังฆทานเพื่อเสริมดวงบ้างเรื่องของการงานความขยันหมั่นเพียรและความอุตสาหะของคุณความไม่ย่อท้อต่อความลำบากก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในอนาคตเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ช่วงนี้งานรัดตัวบีบคั้นจนทำให้คุณไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักส่วนคนโสดความรักที่คุณรอคอยมาถึงแล้วสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินแม้ว่าตอนนี้คุณจะกำเงินสดไว้ในมือแต่ควรวางแผนการเงินให้ดีเพราะคุณจะมีรายจ่ายแบบหนักๆเข้ามามากเรื่องของการงานมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างไม่ว่าจะเป็นการย้ายงานย้ายตำแหน่งงานการเปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ต่างคนต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันส่วนคนโสดมีเกณฑ์พบรักแบบไม่ทันตั้งตัวสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ต้องควักกระเป๋าจ่ายกับเรื่องที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่ตลอดเวลาเรื่องของการงานหน้าที่การงานของคุณดีมากแต่ก็ต้องเหน็ดเหนื่อยมากถึงจะสำเร็จเช่นเดียวกันเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักคอยสนับสนุนกันทุกๆด้านส่วนคนโสดแม้ว่าอยากจะมีคู่สักเท่าไหร่แต่ดวงชะตาไม่นำพาความรักมาให้คุณเสียทีสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินควรระวังอย่าไปเกี่ยวข้องเรื่องเงินเงินทองทองกับคนรู้จักให้มากมิฉะนั้นคุณอาจจะเสียมิตรภาพไปก็ได้เรื่องของการงานควรหมั่นสร้างผลงานให้มากในช่วงนี้เพราะอีกไม่นานหน้าที่การงานของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่มีปัญหาที่น่ากังวลใจส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนดีที่มีอนาคตแต่อาจจะไม่ใช่คนที่คุณฝันไว้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ได้ลาภจากความอุตสาหะหมั่นเพียรเรื่องของการงานมีการวางแผนงานบางอย่างซึ่งอาจจะเป็นงานใหญ่เข้ามาให้คุณรับผิดชอบในช่วงนี้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคู่รักต่างคนต่างให้เวลาซึ่งกันและกันส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่ทำให้คุณหัวใจเต้นแรงสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินการเงินราบรื่นดีไม่ควรให้คนอื่นยืมเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะทำให้คุณมีปัญหาได้ เรื่องของการงานคุณต้องทำใจบ้าง แม้ว่าบางอย่างจะไม่ได้ดั่งใจคุณก็ตาม แต่งานส่วนใหญ่ก็จะราบรื่นดี ไม่มีปัญหาอะไร เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าจะทะเลาะกันบ้างในบางครั้ง แต่สุดท้ายก็ยังรักกันดี ส่วนคนโสด มีโอกาสได้พบกับคนดีที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินไม่เดือดร้อน เพราะจะมีรายได้เข้ามามากมาย เรื่องของการงานจะเหน็ดเหนื่อย เพราะต้องรับผิดชอบงานเองทั้งหมด ครั้นจะหันหน้าไปพึ่งใครก็ไม่ได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ควรหาเวลาอยู่ด้วยกันบ้าง เอาใจใส่ดูแลคนรักบ้าง ส่วนคนโสด หากรักใครก็ควรเผื่อใจไว้บ้าง อย่าทิ้งใจไปเป็นร้อย ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ